แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ไกด์ไลน์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงเวลานี้ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ การจบคือการเริ่มต้นใหม่ อนาคตใหม่ที่รอคอยกำลังจะมาถึง การพูดคุยสื่อสาร การเจรจาธุรกิจ สิ่งที่คุณเคยทำงานหนักมาก่อน มันกำลังจะมีการช่วยเหลือ support แล้วก็ Higher Self นะคะ คอยดูแล มันกำลังจะไปได้ดีค่ะ โชคดีกำลังรอคุณอยู่ ขอให้ขยายมุมมองให้กว้างๆนะคะ อดีตที่ผ่านมาจบไปแล้วปล่อยมัน อะไรที่เป็นทุกข์ใจวางไปนะคะ ให้เชื่อว่าคุณทำได้ มันจะประสบความสำเร็จ และมันจะค่อยๆมาให้คุณเห็นทีละนิดทีละนิด ผ่านความเชื่อ ผ่านทัศนคติที่คุณมอง ถ้าคุณมองเห็นความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งจะมา ถ้าคุณมองเห็นความสำเร็จ ความสำเร็จจะมา แล้วขอให้เปิดใจให้กว้างค่ะ บางครั้ง โชคดีอาจจะมาในแบบที่คุณคาดไม่ถึงว่ามันจะมาจากสิ่งนั้นนะคะ